ครับ ตอนนี้นะครับเราก็นั่งเรือมาแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก็จะมาถึงท้ายหมู่บ้านนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดรวบรวมสิ่งของนะครับซึ่งเรือลำใหญ่นะครับต้องมาจอดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะลงเรือลำเล็กนะครับซึ่งเพราะว่าในพื้นที่มันคับแคบนะครับเรือลำใหญ่ไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้นะครับเดี๋ยวเราจะ เดินทางไปกับเรือลำเล็กครับ หลังจากที่เรือใหญ่เข้าไม่ถึงนะครับเราก็ต้องพายเรือนะครับลำเล็ก เข้าไปในหมู่บ้านนะครับ นี่ครับบ้าน นี่ครับ บ้านของพี่น้องประชาชนนะครับยัง ครับเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ น้ำยัง เกือบจมหลังคาอยู่นะครับ อ่านี่ครับ ระวังหัว อ่าเอาครับ น้ำ ครับผมครับ สวัสดีครับ สบายดีไหมครับ เย็นชื่นใจเนาะ <laughs> เอาน้ำมาให้ครับ ชึบชึบชึบ น้ำน้ำมาให้ครับ ครับผม